สูตรนี้เป็นสูตรบำรุงต้นช่วยให้ต้นพืชแข็งแรง ใบแข็งแรง ใบมีความหนา กัดสีสวยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มีสูตรเคล็ดลับดีๆ ในการบำรุงบอนสีของเราให้ต้นแข็งแรง ใบหนา กัดสีสวยแบบนี้มาฝากทุกๆคนกันค่ะ ค่ะ แล้วเรามาชมสูตรเคล็ดลับดีๆที่เราจะนำมาฝากกันเลยค่ะ ด้วยไข่ไก่หนึ่งใบค่ะ ไข่ไก่เพียงแค่หนึ่งใบ เราก็มีวิธีการบำรุงพืชให้งามยกแปลงเลยค่ะ นอกจากไข่ไก่แล้ว เราก็ยังมีน้ำหมักซาวข้าวค่ะ น้ำหมักซาวข้าวก็จะช่วยเร่งกัดสีใบค่ะ ประโยชน์ของเขาก็ช่วยป้องกันเชื้อราค่ะ เชื้อราที่ใบค่ะ ขวดนี้ก็จะเป็นน้ำยาจับใบค่ะ ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าเนี่ยแหละค่ะ ที่เราได้ทำเองค่ะ สามารถใช้เป็นน้ำยาจับใบได้เลยค่ะ แล้วก็จะหยดลงไปเพียงเล็กน้อยพอค่ะ ในไข่ไก่เขาก็จะมีสารอาหารต่างๆที่ต้นพืชต้องการค่ะ ก็จะมีวิตามิน โปรตีนนะคะ ก็มีสารอาหารดีๆที่จำเป็นต่อต้นพืชมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะใช้แค่หนึ่งป๊อกกี้พอค่ะ ในการฉีดพ่นยกแปลงครั้งนี้ค่ะ การใช้สูตรนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัดค่ะ เราสามารถบำรุงพืชได้ยกแปลงเลยค่ะทุกคน สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เราได้ใช้อยู่เป็นประจำค่ะ ประมาณ สิบห้า วันเราก็ถึงจะมาผสมสูตรนี้สักครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้ว น้ำเขาก็จะออกเป็นสีครีมครีมแบบนี้ค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมของไข่แล้วก็น้ำหมักซาวข้าวค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมฉีดกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นบอนสีที่มีความสวยงามค่ะ ตอนนี้เป็นบับเบิ้ลค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่น้อยค่ะ แล้วก็จะปลูกรวมๆกันเอาไว้แบบนี้ค่ะ บอนสีในช่วงหน้าฝนของเรา ใบก็มีความแข็งแรง เนี่ยค่ะ ทนทานต่อโรคค่ะ เพราะว่าเราทำฮอร์โมนฉีดพ่นเป็นประจำค่ะ ช่วยให้ใบหนานะคะ ใบแข็งแรง กัดสีสวยค่ะ สูตรนี้ก็ยังทำและนำไปฉีดกับพืชไม้ดอกไม้ประดับได้ทุกชนิดเลยค่ะ เราก็ใช้ป๊อกกี้เป็นอุปกรณ์ช่วยในการฉีดพ่นในครั้งนี้ ทำให้เราฉีดได้เยอะ แล้วก็ช่วยให้เราประหยัดฉีดได้ยกแปลงเลยค่ะทุกคน เวลาที่เราจะเลือกฉีด เราก็จะเลือกฉีดในช่วง แปดโมงถึง เก้าโมงเช้า ช่วงนี้ปากใบพืชก็กำลังเปิดค่ะ ทำให้ต้นพืชของเราดูดสารอาหารได้ดีค่ะ พอเราฉีดปุ๊บ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งใบเขาก็จะเริ่มแห้ง แล้วก็มาดูค่ะผลงาน ใบก็จะเริ่มหนาทันทีเลยค่ะ เพราะการใช้ไข่ค่ะ การใช้ไข่ก็จะช่วยเคลือบหน้าผิวใบค่ะ ทำให้ใบหนา แล้วก็ใบมันเงาวาวค่ะ ทำให้ใบพืชสีสวยมากๆเลยค่ะ ในแปลงนี้เราก็ปลูกหลายๆอย่างรวมกันค่ะ แล้วก็ฉีดกับพืชได้ทุกชนิดค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับ ต้นกล้าเล็กๆ หรือพืชอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เราเพิ่งเพาะใหม่ๆ แล้วก็สามารถฉีดได้ค่ะ นะคะ ดูแต่ละใบค่ะ บอนสีของเราไม่เป็นเชื้อราที่ใบเลยค่ะ เพราะการฉีดแบบนี้ก็ช่วยให้ต้นบอนสีของเรามีใบที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยังกัดสีสวยด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นหนุมานออกศึกค่ะ แต่ละชนิดกัดสีสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นบับเบิ้ลเลสค่ะ กัดสีสวยแดงเข้มเลยค่ะ ที่จุดแดงๆนี่ก็คือทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ ฉีดปุ๊บใบก็เงาทันทีเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ บอนสีสีเบญจรงค์ค่ะ ฮกหลงค่ะ กัดสีสวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นไก่ราชาวดีค่ะ พื้นใบสีเขียวประด้วยลายจุดสีชมพูกระจายอยู่เต็มทั่วใบค่ะ มาดูบอนสีอีเหนาค่ะ กอใหญ่มากๆเลยค่ะ น้องๆก็แข่งกันเจริญเติบโตกันดีทุกต้นเลยค่ะทุกคน ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรที่ทำให้บอนสีมีใบที่มันวาวและกัดสีสวยแบบนี้ ก็ลองนำไปทำตามกันได้ค่ะ เนี่ยค่ะ บอนสีงามยกแปลงเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ